อ้าวมันมาเก็บผักเป็นเพื่อนของแม่ด้วยนะ ทำไมหนูทำหน้าอย่างนี้คะลูก ปุกกี้เธออย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ฉันไม่อยากฟังเสียงเธอนี่แน่ เฝ้าผลไม้ให้แม่อยากกินอะไรบอกสิ เอาอะไรคะหนูอยากกินอะไรคะสิ แมว อยากกินอะไรคะ อันนี้ไหม ชิมองุ่นบ้างไหมอะ แมวกินมะเขือเทศอันนี้ดีไหม ชิมไหมคะ ดีไหม ไม่เอาเหรอเอาอันนี้องุ่นอ่ะ จะกินองุ่นไหมฮะเนี่ย ลองดูไหม ชิมดูสิสักเม็ดหนึ่ง แต่คุณอาจจะอร่อย ฉันไม่อยากกินเลยเอาลูกนี้ลูกใหญ่อ่ะฉันไหนเธอโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> ไม่ใช่ลูกบอลนะคะโอ้ตายแล้วตายแล้ว นี่ค่ะ ไม่ใช่ลูกบอลนะคะ ลูกใหญ่นะคะ เอาเหรอเอาเหรอโอ้เจ็บ โอ้เล็บเธอ ช่าง ช่างโอ้ช่าง ช่างแหลมมากอ่ะ จะเอาอันไหนคะแอปเปิลดีกว่าไหมแอปเปิลเนอะ แอปเปิลดีกว่าอุ้ยแมวกินแอปเปิลค่ะแมวกินแอปเปิลค่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย แอปเปิลค่ะเอาไหมเลียสิ กัดค่ะกัดกัดดูสิ โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยแมวกินแอปเปิล กินไหมแอปเปิลหรือจะกินอันนี้ อืมเอาอันไหนคะ ไม่เอาเหรอโอเค